สวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กันในเกม Garena Blockman GO นั่นเองนะฮะ Go Go แปลว่าไปใช่ป่ะ ในวันนี้นะคะพี่จะมาเล่น map ที่ทำลายเตียงผู้ต่อสู้นะฮะ ก็พูดง่ายๆว่าคลิปนี้อ่ะ <laughs> เป็นคลิปแรกเลยโอ้ยชิบหายแล้วอ้าวเพื่อนขอโทษ <laughs> ไม่ได้ตั้งใจคือพี่เล่นไม่เป็นไง คือขอโทษคือเผลอไปกดอะไรไม่รู้แล้วเพื่อนมันติดอยู่ตรงกำแพงอ้าวอย่าบอกนะ อย่าบอกนะว่าเพื่อนตายโอ้ยขอโทษอย่าบอกนะเร็วรีบทุบรีบทุบไหนดู ชิบหายแล้ว โอ้ไม่เพื่อนฉันขอโทษเอ้าเพื่อนตกลงไปตายแน่เลยอะเอ้าเพื่อนเพื่อนเฮ้ยเพื่อนเพื่อนเราตายแล้วใครไม่รู้ฆ่าใครไม่รู้ฉันไม่ได้ฆ่าไม่รู้ไม่รู้ฝ่ายตรงข้ามมันบินมาได้โอเคเพื่อนเดี๋ยวนายทำอะไรอะเดี๋ยวเราช่วยนะเราก็เล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่นะฮะ เอาละฮะตอนนี้ดูเหมือนว่าเพื่อนเรากำลังบุกไปฝั่งนู้นนะฮะโอ้ยหรือว่าเราจะต้องไปช่วยเพื่อนไหม ได้ไม่ต้องมาหรอกอยู่ตรงนั้นแหละเกะกะเปล่าๆไม่เกะกะคือเราเป็นห่วงนายไงเมื่อกี้เพื่อนเราตายไปแล้วคนหนึ่งนะไม่รู้ใครฆ่า <laughs> ทำไมพี่เร็วขนาดนี้วะเนี่ยมันเร็วมากเลยนะเอาละฮะเราจะไม่ทำอะไรมากเรา <coughs> อุ้ยขอโทษ อุ้ยขอโทษขอโทษ <coughs> คือพี่จะอยู่ห่างๆอย่างห่วงๆนะฮะโดยที่ไม่ทำอะไรอ่ะขอโทษ <laughs> ขอโทษอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยเพื่อนเราโดนตีเฮ้ยไม่ได้ใครมาดำเพื่อนโอ้โหเราก็โดนไปหนึ่งแมตช์ยังไงยังไงทำไมเก่งนักหรอฮะเก่งนักหรอทำใครทำเพื่อนฉันอย่างนั้นหรอได้ไอ้นี่ไอ้เขียวนี่เนี่ยตกลงไปนี่เรียบร้อย <laughs> รู้ให้น้อยไปซะแล้วว่าฉันคือใคร <laughs> เอาเพื่อนรอด้วยดิเราจะไปช่วยนายจิบหายแล้ว <laughs> ติดเฮ้ยเพื่อนกลับมาช่วยเราก่อนดิวะเฮ้ยเพื่อนอ้าวชิบหายแล้วติดอ้าวไม่มีอันนี้ด้วยที่ขุดดินนะฮะที่ขุดอิฐนะฮะมันจะขุดช้าชิบหายแล้ว อ้าวบล็อกล่างตกลงมาเอ้ยทางนี้มันมีทางขึ้นไปอยู่นะฮะโอเค อ้าวเพื่อนหายไปแล้วอย่าบอกนะเพื่อนตายหาไปแล้ว <laughs> เพื่อนเอ้ยน่าสงสารฉันจะแก้แค้นให้เพื่อนฉัน อย่าบอกนะว่านี่คือเศษซากด้านไงอุ้ยไปดีกว่าชิบหายแล้วมันมาเป็นขโยงเลยตายห่าแล้ววิ่งสิวิ่งเอวิ่งดิเอวิ่งโอ้โหเดี๋ยวฉันจะแก้แค้นให้เพื่อนฉัน ศึกครั้งนี้เดี๋ยวก่อนนะเพื่อนเราหายหัวไปไหนกันหมดวะคือเกาะทองนี่ไม่เห็นเลยนะมีแต่สร้างสะพานมาอะโอ้โหเราไปสร้างสะพานให้เพื่อนเรียบร้อยตายซะไอเวนเฮ้ยใส่น้ำเงินฝ่ายน้ำเงินมาเว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเอาดิแม่งตีโอ้ค้างตีแม่งทำไมเก่งนักหรอเก่งนักหรอโอ้โหตอนนี้นะฮะพี่เนี่ยเจอทั้งสองฝ่ายเลยนะฮะทั้งฝ่ายสีเขียวสีน้ำเงินแล้วก็สีแดงไม่ใช่ดิสามฝ่ายแล้วตอนนี้ <laughs> ตอนนี้พี่ยืนงงในดงตีนนะฮะโอ้โหชิบหายแล้วมันมาแล้วนี่ตกลงไปซะนี่มาทำไมมาทำไมเรียบร้อยตาย เฮ้อลาก่อนเพื่อนนี่มาไอ้เขียวไอ้เขียวจุใครยิงใครยิงเดี๋ยวมึงเจอเลยนี่เดี๋ยวมึงเจอเลยมึงยิงทำไมฮะยิงทำไมนี่ตีดิมาตีตูดหน่อยแม่บอกว่ายังไงฮะไม่ให้ดื้อใช่ไหมไม่ให้ขี้โกงใช่ไหมเวลาไปโรงเรียนเนี่ยเรียบร้อยตายหรือว่าแต่เพื่อนพี่มันหายหัวไปไหนกันหมดเนี่ย เกาะทองมันหายไปเลยนะฮะรู้สึกว่าพี่จะบุกอยู่คนเดียวว่าไม่เป็นไรนะฮะพี่มั่นใจว่าพี่ทำได้เอาระเบิดไปกินตูมเรียบร้อย <laughs> เรียบร้อยโอ้โหระเบิดเข้าแรงจริงๆปึ๊บปลาอ่ะเฮ้ย ระเบิดหมดหรอหรือว่าปลาไม่ได้หรือว่ามันดันเอาปลาไม่ได้ว่ะติดอะไรวะเฮ้ยบั๊กเปล่าไม่ใช่อาจจะไม่ใช่บั๊กนะฮะพี่อาจจะโง่เองเอาละฮะตายไปซะนี่ตายไปซะนี่มามีอีกไหม ดูในกระเป๋าดิว่ามีของอะไรบ้างโอ้โหมีดาบทอง3เล่มไม่รู้เหมือนกันว่ามันแรงไหมอุ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วนี่แน่นี่แน่ออกไปนะอย่าเข้ามานะบอกไว้ก่อนถ้าเข้ามาฉันจะฟันนายให้ดู โอเคตายละ ว่าแต่เพื่อนของพี่มันหายไปไหนกันหมดเนี่ยตายแล้วเหลือพี่อยู่คนเดียวให้พี่บุกอยู่คนเดียวเฮ้ย ฉันรู้สึกว่าไอ้เลสตัวนั้นมันกำลังสร้างอะไรอยู่เอาละเราไปทักทายเขาหน่อยดีกว่าฮัลโหลเพื่อนสวัสดีฉันอยากรู้จักกับนายนะ <laughs> ตายซะ <laughs> ชาวหน้ากับงูเห่านะฮะโอเคเราเห็นหัวเพื่อนแล้ว <laughs> ฮัลโหลเพื่อนอ้าวเพื่อนไม่เห็นเลยฝ่ายตรงข้ามมันจะมาตุ๋ยหลังเพื่อนไม่เห็นนี่ไงเราช่วยเพื่อนแล้วนะฮะนี่เราเป็นประโยชน์กับเพื่อนแล้วเพื่อนก็สร้างตั้งหน้าตั้งตาสร้างอย่างเดียวเลยไม่ดูเลยนะฮะโอเคมาไอ้แดงโอ๊ยตกแล้วโอ้ยตกโอ้โหเวรกรรม <laughs> โอ้โหเมื่อกี้เดินโง่มากอะไรวะเนี่ยตกไปปึ๊บเรียบร้อยฮะเอ้ย
อันตราย อันตราย คำเตือน อันตราย
โอ้โหชิบหายแล้วอันตรายอีกขึ้นมาอันตรายขึ้นมาอีกไม่มีอันตรายมากกว่าเพื่อนแล้วนะเพื่อนไม่ช่วยแล้วเมื่อกี้ใครตายวะน่าจะเป็นฝ่ายตรงข้ามนะฮะที่บุกมาโอเคกินแอปเปิลทองคำก่อนเพื่อพลังนะฮะเปิดหีบสมบัตินี้มีอะไรโอ้โหไม่ค่อยมีอะไรเลยเว้ยไม่เป็นไรโอเคตรงนี้มีทองกับ เงินอยู่นะฮะโอเคมา คือบางทีเสียงพี่อุกอักขอโทษด้วยนะเมื่อกี้พี่เพิ่งไปกินข้าวหน้าเป็ดมาแล้วแบบมันเลอขึ้นคอ <laughs> อุบาทมากช่องเนี้ยอุบาท <laughs> อุบาทจริงๆนะฮะช่องพี่เนี่ยโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะฮัลโหลสวัสดีเพื่อนโอ้โหมันยิงธนูมานี่นายใจเย็นๆอยู่วะเรามาด้วยความสันตินี่นะสันติบ้าบอคอแตกอะไร <laughs> ฟันยับฟันยับนี่เนี่ยตายไหมไม่ตายอ่ะไม่ตายตายเรียบร้อย จะข้ามแบวของยังไงเนี่ยเฮ้ยนี่นายทำเพื่อนฉันอย่างนั้นเหรอก็ใช่นะสิทำไมจะทำอะไรได้นี่บอกเลยนี่ตกไปซะ <laughs> เฮ้ยชนะเฉยเลยอะโอ้ my god นี่เราบุกตีจนชนะเลยนะฮะโอเคโอ้โหพี่ได้ VIP ด้วยว่ะที่หนึ่งเลยว่ะ53